สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ เมื่อวานนี้ไปต่อยมูเซอ ตลาดมูเซอมาครับ ซื้อหน่อไม้มา 50 บาทครับ นี่ครับ ข้างบนนะ สามกอง 50 บาท เราสับ สับแล้วก็หมกครับ หมกหม้อ ใส่หมู ใส่เนื้อหมูครับ บ่เป็นสามชั้นครับ เนื้อหมูครับ แล้วก็ถ้ามันเหลือก็ว่าเฮ็ดหน่อไม้ส้มดอครับ ไว้ตำกินครับ รอติดตามครับ สงสัยเป็นหน่อไม้ไร่ครับนะ เพราะว่ามีขนเนาะ แต่หน่อใหญ่อะครับ แต่บ้านผมหน่อบ่ใหญ่นะครับ หน่อไม้ไร่ ต้มกินแซ่บดี แต่ละที่รสชาติบ่คือกันครับ อันนี้รู้สึกว่ามันจืดๆ บ่ค่อยนัวเท่าไหร่ครับ นี่หมกครับ หมกหม้อ คันเหลือมันหลายโพดก็เฮ็ดหน่อไม้ส้มดอไว้ครับ หน่อไม้ส้มดอคือว่าหน่อไม้ที่ว่าเฮ็ดบ่โดนนะครับ เฮ็ดอาทิตย์หนึ่งก็ได้กินแล้วครับ รอติดตามตอนหมกครับ สวัสดีครับ คนหลังเขา Channel ครับ วันนี้เสนอเมนูหมกหน่อไม้ครับ หมกหน่อไม้ใส่หมูครับ ครับ หมู ครับ หน่อไม้ ต้มหน่อไม้ออกมาจากดอยมูเซอ มันเป็น เวลาต้มมันเป็นสีชมพูนะครับ ใส่หมู มีข้าวเบือครับ มีลูกโดด ใบโหระพาครับ น้ำยานางครับ ตำข้าวเบือกับพริกครับ นี่พริกเครื่องแกงตำแล้วครับ ข้าวเบือตำรวมกันครับ ใส่ข้าวเบือลงไป แล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งติดตามตอนเวลาแกงครับ บ่เป็นแกงครับ หมกหม้อครับ หมกหน่อไม้ หมกหม้อ พริกแกงใส่ครับ พริกข้าวเบือใส่ ไม้ใส่เลยครับ ไม้สีชมพู ซื้อมาจากตลาดมูเซอครับ เป็นสีชมพู เคยซื้อมาสองครั้งแล้วมันเป็นแบบนี้นะครับ สีชมพู ล้างครกก่อน ปรุงรสเลยครับ ใส่ผงปรุงรส แป้งนัวครับ น้ำปลาร้าครับ ปลาร้าขาดบ่ได้ครับ ปลาร้า ครับ ต้องคนมันเลยครับ เพราะว่าข้าวเบื่อมันสิติดหม้อครับ ใส่หมูเลยครับ ใส่ลูกโดดครับ ชิมครับ ปลานะครับ ใส่แมงลักไปครับ ใบโหระพาครับ ใบโหระพาใส่ครับ บ่มีกระชาย บ่ได้ใส่กระชายครับ บางคนเขาก็หมกกะทินะครับ ใส่กะทิ แต่ผมบ่ค่อยมักกะทิ กินได้อยู่ครับ แต่บ่ค่อยมัก นี่บ่ได้ใส่ หมกแบบบ้านๆ ครับ มักหมกแบบบ้านๆ ใส่หมู เนื้อหมู หมูสามชั้นก็ได้ อันนี้ได้หมูป่ามาก็เลยใส่เนื้อหมูป่า เรียบร้อยครับพี่น้อง เรากินพร้อมกันครับ ร้อยครับ สวัสดีครับ มาครับ กินข้าวกันครับ หมกหน่อไม้ครับ หมกหม้อครับ นี่มะแข่นนะครับ แข่นดิบครับ กินกับหมกหน่อไม้เข้ากันครับ เข้ากันฮ้อนๆ เลยครับ มาครับ มากินกันครับพี่น้อง ฮ้อนๆ ครับ ครับ หอม หอมครับ มาเด้อครับ แซ่บๆ หมกหน่อไม้ฮ้อนๆ เลยครับ ฮ้อน ข้าวก็ฮ้อน แผ่น แซ่บครับพี่น้องครับ หนาวเข้าหลุด <laughs> เข้าหลุดจากปาก เข้ากันดีจังครับ มะแข่นกับพ่อแม่พากินเนาะครับ จะน้อยครับนะ แล้วก็มีอันเอียงนึงอ่ะ รสแดงๆครับ ที่มันน้ำอะ ผักกาดหญ้าที่บ้านผมเอิ้น มีน้ำ คล้ายๆยอดผักเน่านะครับ แต่คล้ายๆยอดชะอมอะ แต่มันสีแดงครับ อยากกินกับหมกหน่อไม้ กับมะแข่น โอ้ เข้ากันดี บ้านผมเอิ้นผักกาดหญ้า ฮ้อนเช้าครับ ฮ้อน ดู ยอด อาหารบ้านๆ แซ่บเวอร์ เป็นอาหารที่ปากเฮาจะแซ่บครับพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ